อ่ะวอวันนี้เรามาคุยโปรเจกต์กันถูกไหมเดี๋ยวถามวอก่อนว่าวันนี้ผลลัพธ์สูงสุดในชีวิตจริงๆแล้ววออยากได้อะไร
เออก็ ก็อยากมีบ้านมีรถ
เป้าหมายสูงสุดเลยใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่มีบ้านมีรถแล้วก็มีเงินเก็บเยอะๆหน่อย
ในชีวิต หนึ่งบ้าน สองรถ สาม เงินเก็บ เยอะๆถามวอว่าสามอย่างเนี้ย มันต้องใช้เงินไหม
ต้องใช้เงิน
ต้องใช้เนาะวันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องเงินมันดูจะบ่ายเบี่ยงอ่ะมันดูจะไม่จริงอ่ะแต่วันนี้ทุกอย่างมันต้องใช้เงินหมดแหละถูกปะแล้วแล้วเงินมันมีอยู่สามแบบคือเงินเยอะ
อืม อืม ถูก
เงินเร็ว เงินเสถียรหรือว่าเงินนาน
อืม
ถ้าให้วอเลือกวอเลือกอะไร
เอออยากได้ทั้งหมดอ่ะ
อยากได้ทั้งหมดเออโลภเนาะใช้ได้เลยใช่
อืม <laughs>
คนส่วนใหญ่ก็อยากได้ทั้งหมดแต่วันนี้เราต้องกลับมาดูก่อนว่าอาชีพที่เราทำสามารถให้เราได้เยอะได้เร็วและได้นานจริงๆและพอใช้ไปทำในสิ่งที่เราอยากได้จริงๆหรือเปล่า
อืม
บ้านในที่นี้ถ้าเป็นไปได้ระหว่างบ้าน เดี่ยวกับบ้านทาวน์เฮาส์อยากได้บ้านอะไร
อยากได้บ้านเดี่ยว
รถล่ะ
รถก็อยากได้รถสปอร์ต
เนาะแล้วถ้าเป็นเงินเก็บล่ะอยากได้หลักล้านหรือว่ามากกว่านั้นจนสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้
อยากได้หลักล้านมากกว่านั้นเลยก็ยิ่งดี
แน่นอนทุกคนก็อยากจะมีเหลือเฟือเพื่อจะช่วยเหลือครอบครัวได้ทีนี้เราต้องมาดูกันว่าอาชีพที่เราทำสามารถให้ได้หรือเปล่า
อืม
วันนี้อาชีพของคนแบ่งออกเป็นสี่อย่างเนาะหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าเงินสี่ด้านเป็นหนังสือที่โรเบิร์ตคิโยสกิเขียนเป็นหนังสือขายดีระดับโลกเขาบอกว่าอาชีพของคนมีอยู่สี่อย่างอันดับแรกคือหนึ่ง employee คือคนที่ทำงานประจำเป็นลูกจ้างตั้งแต่แม่บ้านยัน ซี อี โอ เลยถ้ารับรับเงินเดือนทั้งหมดนะเราเรียกว่า E S คือ self employed คือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกลุ่มนี้ เขาจะใช้ศักยภาพตัวเองทั้งหมดถูกไหมเราเรียกว่ากลุ่ม active income
อืม
ทั้ง act และ active นะใช้แรง บวกเวลา แลกอันเดียวเลยบอกคือเงิน
อืม
ถ้าเราไม่มีแรงเราก็ไม่มีเงินถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ไม่มีเงิน
อืม
ถูกป่ะ
ถูก
เหมือนกันวันนี้ต่อให้วอเป็น ซี อี โอ เลยวอไม่มีแรงอ่ะวอเกิด เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถทำงานให้เขาได้วอว่าเขาจะให้เงินมาเราไหม
ไม่อ่ะ
ก็อาจจะให้สวัสสวัสดิการในช่วงแรกถูกป่ะแต่ถ้าระยะยาวเลี้ยงเราจนเราเสียชีวิตคิดว่าเป็นไปได้ป่ะ
อืม ไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
อืม
เนี่ยแหละ active income
อืม
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราเรียกว่าฝั่ง passive income มีใครบ้าง B คือ business owner คือเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ที่เขามีระบบทำงานให้
อืม
I คือ investor คือนักลงทุนพวกอสังหาริมทรัพย์เก็บ เงินเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าลงทุนหาเงินแล้วก็เก็บเงิน
อืม
ถูกไหมเขาเรียกว่าเสือนอนกิน
อืม
วันนี้ แบบนี้งานแบบนี้เราเรียกว่า passive อ่า passive income คืองานที่เราหยุดทำแต่รายได้ไม่หยุด แต่เราใช้แรงเหมือนกันนะใช้เวลาเหมือนกันนะแต่ถ้าในโปรเจกต์เราอ่ะเราจะเอามาสร้างสินทรัพย์ Passive Income ในธุรกิจอื่นก็อาจจะทำเหมือนกันเอามาสร้างสินทรัพย์เช่นมีเงินลงทุนซื้อคอนโดหรือปลูกคอนโดให้คนเช่าหรือ
อืม
ซื้อที่ซื้อทางหรือเจ้าของระบบอย่างเช่นกิจการขนาดใหญ่ที่
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น ละกันเขาไม่ได้มันทำเองด้วยศักยภาพเขาแต่เขาใช้ระบบในการทำงานถูกปะเขาก็จะได้ตรงนี้เลยคือเงินไหล
อืม อืม อืม
ใช่แต่ในสินทรัพย์ของเราตรงนี้ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเงินลงทุนมากมายมหาศาลสินทรัพย์ของเราในที่นี้เราคือเราสร้างคนสร้างคนให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นสร้างคนให้เขามีรายได้และคนจะสร้างเงินไหลให้เรา
อืม อืม
อ่าอันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ นอกจากโปรเจกต์เราเนี่ยมันจะให้ในเรื่องของเงินไหลแล้วนะโปรเจกต์เราอ่ะให้วอรู้เลยว่าโปรเจกต์เราเรียกว่า
อืม
โปรเจกต์ เปลี่ยนชีวิต
อืม
ไม่สำคัญนะวอว่าวอจะเป็นใครไม่สำคัญว่าวุฒิการศึกษาอะไรจะรวยจะมีจะยากจะจนแต่วันนี้ถ้าคนทุกคนยังต้องใช้ศักยภาพตัวเองทำงานอยู่ ไปใช้อีกทีไปใช้ชีวิตอีกทีตอนหกสิบคิดว่าวอเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาถูกปะใช่แล้ววันนี้แล้วโปรเจกต์เราให้อะไรหลังจากที่วอทำเสร็จวันนี้นะโปรเจกต์เราให้อันแรกเลยคือเงิน
อืม อืม
อันที่สองคือเวลาที่เหลือเฟืออันที่สามคือสุขภาพที่ดีเพราะโปรเจกต์เราเป็นเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม
อืม
ซึ่งวันนี้ถามก่อนนะในอาชีพเดิมวอกลับมาที่ Active นะ วันนี้ถ้าวอยังทำ Active อยู่ วอว่า ช่วงเราทำแรกๆเรามีเงินไหมทำงานแรกๆ
ก็อาจจะอาจยังไม่มีหรอก
แรกๆอาจจะยังไม่มี
อืม
เวลามีไหมช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว
เวลาก็ก็ไม่มีนะ
ก็ไม่ค่อยมีเพราะกำลังสร้างชีวิตถูกป่ะแล้วสุขภาพเป็นไงก็ถือว่ายังดีอยู่
อืมใช่ ก็ยังดีอยู่
ก็ยังวัยรุ่นเขียนกราฟให้วอดูง่ายๆเลยว่าช่วงชีวิตของคนเป็นอย่างนี้ศูนย์ยี่สิบสี่สิบหกสิบ
อืม
ช่วงแรกตอนนี้เราเรียนหนังสือไม่ต้องคิดอะไรแต่เมื่อเราเริ่มสร้างตัวมันจะเป็นอย่างที่เราบอกเลยก็คือเงินยังไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่มีเพราะว่าเราต้องสร้างชีวิตสุขภาพยังดีอยู่
อืม อืม
พอผ่านช่วงระยะเวลาไปเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว สี่สิบถึงหกสิบ ปีวอว่าเป็นไงเริ่มมีเงินหรือยัง
ก็เริ่มมีนะ
น่าจะมีถูกไหม
อืม
เวลาล่ะ
เวลานี้ก็อาจไม่ไม่ค่อยมีอ่ะ
ต้องยุ่งมากๆเลย
ใช่
แล้วสุขภาพล่ะ
สุขภาพเริ่มเริ่มเริ่มไม่โอเคแล้ว
สี่สิบถึงหกสิบ เริ่มไม่โอเคละ
อืม
แล้วถ้าวันนี้คนส่วนใหญ่เกษียณที่อายุเท่าไหร่วอ
น่าจะหกสิบนะ
หกสิบ วอเห็นคนเกษียณส่วนใหญ่มีเงินไหม
บางคนไม่มีก็มีนะ
บางคนไม่มีแต่บางคนก็มีเงินเกษียณมาหนึ่งก้อนก้อนละ
อ่า อ่า
หนึ่งก้อน
อ่าหนึ่งก้อน
อ่า ให้ว่าให้ว่ามีละกันเพราะว่าทำงานมาทั้งชีวิตละแล้วเวลาล่ะ
อืม อืม เวลาก็น่าจะมีนะ
เหลือเฟือเลยเพราะว่าออกจากงานแล้วไง
อืม
ถูกปะแล้วสุขภาพอ่ะ
โอ้แย่แล้วตอนนี้
โคตรจะแย่เลยมันสวนทางกัน
อืม
วอดูนะฝั่ง Active Income ไม่มีทางที่จะได้แบบนี้พร้อมกัน สามแท่ง
อืม
จริงปะ
จริง
จริงแต่ถ้า Passive Income ตัวนี้สามารถทำให้วอได้แบบนี้เปลี่ยนชีวิตแบบนี้แบบเต็มทุกแท่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยภายในระยะเวลาแค่ หนึ่งถึงสาม ปีถามวอจริงว่าวอสนใจจะทำโปรเจกต์นี้ไหม
สนใจมาก
สนใจใช่เปล่า
อืม
ถ้าสนใจเดี๋ยวตาคุยให้ฟังว่าโปรเจกต์ให้อะไรแต่คร่าวๆเป็นแบบนี้
อืม